สาวเผยเคล็ดลับแค่เลิกกินสิ่งนี้แล้วชีวิตดีขึ้นมาก น้ำหนักลดลง ห้า กิโลกรัมใน หนึ่ง เดือน ผิวใส นอนหลับสนิท สมองปลอดโปร่งข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่สื่อต่างประเทศรายงาน อินฟลูเอนเซอร์สาววัย ยี่สิบสาม ปี ได้แชร์เคล็ดลับการใช้ชีวิต แค่เลิกกินสิ่งนี้ชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ทั้งผิวใสขึ้น ไม่มีปัญหาท้องอืด นอนหลับดีขึ้น และสมองปลอดโปร่ง ที่สำคัญเธอสามารถลดน้ำหนักได้ถึง ห้า กิโลกรัม ภายในเวลา หนึ่ง เดือน ฟัตมากุล คาลาบาจัด ครีเอเตอร์ TikTok วัย ยี่สิบสาม ปี ได้ออกมาเปิดเผยเคล็ดลับสุขภาพผ่านทางบัญชีของเธอ ซึ่งคลิปดังกล่าวสร้างความฮือฮาและได้รับการรับชมมากกว่า สิบหกจุดหก ล้านครั้ง เธอเล่าว่าก่อนหน้านี้เธอต้องต่อสู้กับปัญหาสุขภาพหลายอย่างมาเป็นเวลาร่วมปี ทั้งอาการท้องอืด ความเหนื่อยล้า การอักเสบ การนอนหลับไม่ดี ผิวหมอง และการขาดสมาธิ อาการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นทั้งที่เธออายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ เธอจึงพยายามหาทางเปลี่ยนแปลงสุขภาพให้ดีขึ้น ในตอนแรกเธอตั้งใจจะทำ เจ็ดสิบห้า Hard Challenge ซึ่งเป็น Challenge สุดเข้มข้นที่กำลังได้รับความนิยมบนโซเชียลมีเดีย เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจ และการมีวินัยในตนเอง โดยการปฏิบัติตามแนวทางรายวันที่เข้มงวดอาทิ การทานอาหารเพื่อสุขภาพ ออกกำลังกาย สอง ครั้งต่อวัน หนึ่ง ครั้งกลางแจ้ง ดื่มน้ำ หนึ่ง แกลลอน อ่านหนังสือพัฒนาตนเอง สิบ หน้าต่อวัน ถ่ายภาพความก้าวหน้าทุกวัน โดยจะต้องทำทั้งหมดนี้เป็นเวลา เจ็ดสิบห้า วันติดต่อกันระหว่างการทำ challenge สุดท้ายนี้ เธอตั้งใจจะเลิกกินน้ำตาล พร้อมเผยผลลัพธ์สุดอึ้งว่าเธอสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง นับตั้งแต่เลิกกินน้ำตาล ทั้งผิวที่ใสขึ้น อาการท้องอืดที่ลดลง การนอนหลับที่ดีขึ้น และที่สำคัญสุขภาพจิตของเธอยังดีขึ้นอย่างมาก แถมเธอยังสามารถกลับไปใส่กางเกงตัวเก่าได้อีกด้วย เพราะน้ำหนักลดลงไปกว่า ห้า กิโลกรัมภายในหนึ่งเดือนเลยทีเดียวฟัตมากุลเล่าว่าเธอไม่ได้หักดิบน้ำตาลแบบทันที แต่จะหาขนมเพื่อสุขภาพมาทดแทนเมื่อเธออยากกินของหวานเช่น อินทผลัมกับเนยถั่ว เบอร์รี่กับดาร์กช็อกโกแลตนิดหน่อย หรือกล้วยคาราเมลกับข้าวโอ๊ต นอกจากนี้เธอยังส่งกำลังใจถึงคนที่อยากจะทดลองทำตามเธอ ให้ยืนหยัดเพื่อสุขภาพปฏิเสธอาหารที่อาจจะส่งผลเสียต่อตนเอง และลงมือทำดูแลร่างกายโดยคำแนะนำของเธอคือ ให้เริ่มต้นอย่างใจเย็นและใส่ใจว่าร่างกายตอบสนองอย่างไร แทนที่จะยึดติดกับแนวทางที่เข้มงวด โทษจากน้ำตาล ทั้งนี้การบริโภคน้ำตาลที่มากเกินไป สามารถนำไปสู่การเพิ่มน้ำหนักและโรคอ้วน เนื่องจากกลูโคสส่วนเกินถูกเก็บไว้เป็นไขมัน เพิ่มความเสี่ยงของโรคเรื้อรังเช่นโรคหัวใจและเบาหวานชนิดที่สอง นอกจากนี้ยังสามารถทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดผันผวน นำไปสู่การร่วงลงของพลังงานและความหงุดหงิด อาหารที่มีน้ำตาลสูงอาจก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง ส่งผลต่อสุขภาพโดยรวม น้ำตาลสามารถรบกวนระดับฮอร์โมน อาจส่งผลต่อการตกไข่ และทำให้เกิดสิวฮอร์โมนได้ ทั้งยังเป็นสาเหตุหลักของฟันผุและปัญหาทันตกรรม การศึกษาบางชิ้นแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยง ระหว่างการบริโภคน้ำตาลสูง กับความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าที่เพิ่มขึ้น การบริโภคอาหารหวานโดยเฉพาะในเวลากลางคืน สามารถรบกวนรูปแบบการนอนหลับและลดคุณภาพการนอนหลับสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานน้ำตาลที่มากเกินไปสามารถทำลายไต และระดับน้ำตาลที่สูงสามารถทำลายเส้นใยประสาท อย่างไรก็ดีควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเสมอ ก่อนทำการเปลี่ยนแปลงสำคัญในมื้ออาหาร หรือวิถีชีวิต โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ